สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกวักมรกตด่างนะคะ ขอนำพาเพื่อนๆนะคะ มาออกนอกสถานที่กันนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวนะคะ บ้านที่อยู่ติดริมถนนค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะแก่การค้าขายต้นไม้นะคะ ก็ซึ่งมีทั้งกลุ่มไม้กระแสหลายประเภทนะคะ ได้แก่บอนสีนะคะเลมอนลามนะคะบอนกระดาษด่าง เงินไหลมาด่างนะคะ แล้วก็แบล็คโครอนนะคะ รวมทั้งเขาได้มีการปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งจะมีบรรยากาศอย่างไรนะคะ แพทขอเชิญเพื่อนๆมารับชมติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ ค่ะและก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอพาไปชมโรงเรือนนะคะ ซึ่งมีขนาดเล็กนะคะสำหรับเลี้ยงบอนสีนะคะ โครงสร้างเหล็กค่ะเขาทำเองค่ะ แล้วก็มีการปกคลุมด้วยพลาสติกใส เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่ะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ทางเจ้าของสวนเนี่ยเขาบอกว่าต้องนำเข้าอบไว้ค่ะ เพื่อป้องกันใบร่วง แล้วก็ป้องกันเชื้อราค่ะ อีกทั้งยังช่วงนี้นะคะ ราคาบอนเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงนะคะ ซึ่งเท่าที่แพทย์เห็นแล้วก็รู้สึกอลังการมากนะคะ ก็อันได้แก่ที่เดินชมนะคะ ก็จะมีฮกหลงนะคะ สาวน้อยประแป้ง เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นางไหม อีเหนา นกกระทา แล้วก็กวนอิมนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คืออีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนด้านหน้านะคะ ถูกจัดตกแต่งในรูปแบบของซุ้มบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ มีทั้งไม้แขวนแล้วก็ตั้งโต๊ะนะคะ ซึ่งอันได้แก่กวักมรกตเขียวนะคะ ก็เป็นกวักที่นำโชคเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีพญาจงอางนะคะ มีแบล็คโคลอนนะคะ เสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็ฮกหลงนะคะ
เอาแล้วเธอไปรื้อทำไมอ่ะ
ค่ะ แล้วก็เงินไหลมาด่างขาวนะคะ นิยมปลูกแบบไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็บอนกระดาษด่างนะคะ ซึ่งทางเจ้าของเขาบอกว่าได้มาจากทางใต้สมัยที่ต้นยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเหล่าพันไม้กระแสนะคะ ซึ่งมีทั้งกลุ่มบอนสีแล้วก็ไม้ด่างต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนใดที่สนใจไม้ชนิดใดนะคะ ก็สามารถติดต่อกับเจ้าของบ้านดูได้นะคะ ขออนุญาตแจ้งพิกัดไว้ว่าอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวแพทย์จะมาให้เบอร์โทรติดต่อเจ้าของบ้านไว้โดยตรงที่ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้แพทย์ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ